เชื่อผมเถอะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่มันต้องยอมรับ
ใช่ใช่
ผม
ถูกต้อง
ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่มันต้องยอมรับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่จอยกับเกมคุณก็แค่ไม่ต้องเล่นเกมสามมา300คู่ขายหน้าร้าน100คู่ backdoor 200 คู่100คู่ต้องยังไงก็ต้องขายหน้าร้านเพราะว่าคุณได้สิทธิ์ขาย
มาคู่แน่นอน ต้องขายหน้าร้าน เข้าหัวข้อนี้
ถ้ารอบไหนมี backdoor ราคาจะสูง
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ยกตัวอย่างเช่น
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาร้าน resale เขาลงขายรองเท้าเนี่ยก่อนวางขายจริงนะ 2-3 วันหรืออาทิตย์นึงเนี่ยจะบอกว่าซื้อได้นะมีตั้งแต่ไซส์5 5ครึ่ง6 6ครึ่ง7 8 9 10 11 12เฮ้ยเขาหาของตรงนั้นมาจากตรงไหนกันวะสงสัยมากๆเลยนะฮะร้าน resale หาของกันยังไงแล้วทำไมเราหาแบบเขาไม่ได้ไม่งั้นเราก็มีรองเท้าราคาป้ายใส่กันแบบทุกไซส์กันแล้วใช่ไหมครับวันนี้ผมเองก็สงสัยมากๆนะฮะเลยพาทุกคนนะครับมาที่ร้าน NICEFEET สยามสแควร์นะครับมาหาคำตอบในวันนี้กันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะไปเริ่มดูคลิปนี้กันเต็มๆนะครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะมีเนื้อหานะครับที่ฟังดูโหดร้าย ฟังดู sensitive นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นรองเท้า เพิ่งเข้ามาสนใจในโลกของ sneaker นะครับแน่นอนในโลกของ sneaker นะครับการซื้อขายเนี่ยเราก็คงต้องพูดถึงเรื่องของราคา resale เนาะว่าคู่นี้เนี่ยจะขึ้นหรือจะลงนะครับจะบวกหรือจะลบเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปดูอีกด้านหนึ่งเลยนะของอาชีพ รีเซลเลอร์นะครับว่าเขาหาของกันยังไง และก็เจาะลึกไปที่ประเด็นเรื่องของ Backdoor นะครับการซื้อขายหลังประตูนะครับหลังร้านนั่นแหละฮะคืออยากจะให้ทุกคนนะครับหายใจลึกๆนะครับฟังเป็นประสบการณ์ ฟังไว้เป็นชุดความรู้เป็นชุดข้อมูลนะครับเพราะว่าไอ้นี่แหละนะครับเป็นสีสันที่เกิดขึ้นจริงในตลาด sneaker มานานมากแล้วนะครับถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วไปดูกันต่อเลยนะ Enjoy ครับ
โอ้โห
ไม่เจอนาน
ไม่เจอนานนะครับต่างคนก็หล่อขึ้น
ไม่อยากถ่ายด้วยเลย
15%
หล่อเกิน
เชื่อครับวันนี้หัวข้อเราก็
นิดหนึ่งครับผม ดูเดือด
ดูเดือดไม่เท่เหมือนที่พี่แต่งตัวมานะหัวข้อนี้เราจะดึงดิ่งนิดนึงเพราะว่าเราเปิดกันมาเมื่อกี้เนี่ยว่าผมสงสัยมากเลยเวลาเราเลื่อนหาในโซเชียลมีเดีย
ดูเดือด <laughs> อืม
เฮ้ยทำไมไอ้พวกร้าน resale เนี่ยเขา ของครบอะ
เออ
เลยมีบางทีมีคน DM มาหาผมนะทำไมเขาหาของได้
อ่า
ผมเลยอยากมา
ได้
ถามพี่เอิร์ธนะฮะทุกอย่างเรามีสคริปต์กันหมดนะฮะไม่ได้แบบเข้ามาแบบพี่หาของไงไม่ใช่นะฮะวันนี้เรามีการเตรียมตัวกันพอสมควรนะฮะโอเคเพราะหัวข้อวันนี้ก็ไม่รู้จะ
ได้ได้
sensitive หรือเปล่าแต่ก็
เออ
โอเคฟังเป็นข้อมูลและเป็นไอเดียแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยพี่เอิร์ธ
อ่าใช่ ใช่
reseller เนี่ยร้าน resale เนี่ยโหรองเท้านี่วางเรียงกันแบบไซส์นี่เรียงแบบหรือบางคู่มีซ้ำไซส์กันด้วย
อืม อืม อืม
ผมอยากรู้ว่าหลักๆแล้วถ้าร้าน resale เนี่ยเขาหาของกันแบบกี่ช่องทางอะครับ
เยอะมากหาของหลายช่องทางคือจริงๆของอ่ะมันก็จะมีทางปกติ ทางปกติ
ทางอย่างเงี้ยอย่างกับทางธรรมชาติ
ทางปกติทางธรรมชาติก็คือหน้าร้านจับฉลากแคมโน่นนี่นั่นนะนั่นคือหน้าร้านหน้าร้านเสร็จปุ๊บทีนี้หลังบ้านก็จะมี2วิธี2วิธีก็คืออย่างแรกเลยก็คือ
ฉลาก
backdoor
อ่า
backdoor อย่างแรกอย่างที่2คือ bot
บอท
อย่างทั่วไปก็คือเรียกว่า bot ก็เป็น2อย่างเป็น
อ่า ครับ
backdoor กับมี bot
ครับผม
ฉะนั้นก็จะมีทั้งหมดแยกง่ายๆคือ3 ทาง
สามทาง
โอเคทางธรรมชาติ <laughs> backdoor
ทางธรรมชาติ backdoor bot
แล้วก็ทาง bot
โอเค
โอเค
ส่วนใหญ่ NICEFEET หาของกันแบบไหนฮะ
หาทุกทางครับ
ทุกทาง
ใช่ทุกอย่างเลยทุกทางทุกอย่างทั้ง
ครับ
connection ทั้ง backdoor ทั้ง bot ทั้ง
หน้าร้านเองหน้าบ้าน
ทางหน้าบ้านใช่หน้าร้านเองปกติอะไรเงี้ยคือครบหมดทุกทางเลยฉะนั้นมันเลยได้ของที่มันครบทุกอย่างเพราะว่า
อ่าฮะ เออว่ะ
จริงๆอ่ะ ข้อจำกัดของแต่ละอย่างอ่ะมันมีไม่เหมือนกัน
ครับ
ข้อจำกัดของทางธรรมชาติมีไม่เหมือนกันข้อจำกัดของ backdoor มีไม่เหมือนกันแล้วก็ข้อจำกัดของทาง bot มีไม่เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นอ่ะเราก็เลยจำเป็นต้องใช้ทุกอย่างทุกทางเพื่อให้มันครบทุกอย่าง
อ๋อเออว่า
ที่นี่
หน้าร้านละกันเริ่มจากหน้าร้านหน้าร้านผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ
ใช่
แต่มันก็มี trick อยู่นะ
อ่า
อย่างเช่นผมไปอย่างเช่นแบบว่าเขาบอกบังคับให้ผมซื้อกติกาคือหนึ่งคนหนึ่งชิ้น
อ่า
ถ้าผมอยากได้สองชิ้นผมต้องไปสองคน
อ่า
สามคนสามชิ้น
ใช่
แล้วบางร้านก็บอกเป็น raffle
อ่า
ไป10คนอาจจะไม่ได้เลยก็มี
ใช่
อันนี้ก็เป็นโอ้โห
อันนี้เป็นอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าในแง่มุมของพ่อค้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่พูดไปตรงเนี้ยมันไม่โอเคอะไรหลายอย่างอยากให้ลองฟังก่อน
ครับ อืม ครับ
ว่ามุมเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วทุกท่านค่อยไปคิดต่อเอาว่าไอ้ผลกระทบพวกเนี้ยมันมีผลกระทบอะไรกับตัวท่านบ้าง
อืม อ่า
ซึ่ง มันก็แล้วแต่คนอะที่คุณมุมมองจะมองว่ามีผลกระทบไหมหรือไม่มีหรือดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอันนี้แล้วแต่เลยครับแต่อันนี้จะพูดมุมมองในทางนี้ว่าผมคิดว่ามุมมองนี้ไม่น่าจะมีใครพูดมั้ง
อืม ครับ อืม อืมฮึ อืม
ว่ามันเป็นยังไงอะอย่างแรกเลยทางธรรมชาติ
อืม
ทางธรรมชาติก็คือทางหน้าร้านปกตินี่แหละคือมันก็จะหลักๆเนาะมันก็จะมีออนไลน์
อืม
ก็คือแย่งกันกดแย่งกัน raffle ปกติอ่ะใครลงเยอะได้เยอะใครลงน้อยได้น้อยตามเปอร์เซ็นต์
อืม ลงน้อยได้น้อย ครับ
ถือว่าตามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามดวง
อันนี้เข้าใจ
ต่อมาตัว raffle หน้าร้าน
โอเคหน้าร้านละ
จริงๆมันใช้วิธีการไม่ต่างกันมากวิธีการไม่ต่างกันมากก็คือว่าใช้จำนวนคนเนาะ
อืม
ยิ่งจำนวนคนเยอะเปอร์เซ็นต์การได้ของก็ยิ่งมากขึ้น
ครับ
คุ้มไม่คุ้มไม่รู้
อืม
ฉะนั้นอ่ะข้อจำกัดของไอ้ตรงเนี้ยคืออย่างแรกเลยอ่ะ อันนี้ผมมองนะถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวปกติอ่ะถ้าเกิดเราใช้วิธีการหน้าบ้านพวกเนี้ย มันจะทำให้ cost สูง
คอสสูงหมายถึงว่าเราลงทุนสูงอืม
ถ้าเกิดตัวธรรมดาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคือตลาดราคาตลาดอ่ะถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นจะมีทุกตัว
อืม
ราคาตลาดจะมีทุกตัวฉะนั้นอ่ะราคาตัวที่เป็นตัวธรรมดาถ้าเกิดว่าเราใช้จำนวนคนเยอะแล้วดวงเราไม่มีหรือว่าคาดการณ์แล้วว่า มันอาจจะคือมันมีพลิกผันได้ประมาณว่าของหน้าร้านน้อยกว่าที่คิดไว้หรือว่าที่มีคนบอกไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็จะทำให้ cost สูง
ครับ
เท่ากับถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาข้อเสียของมันคือ cost สูงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มันสร้าง profit ได้เยอะหน่อย ถ้าเกิดตัวที่สร้าง profit ได้เยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะคุ้มทุน แต่ทีเนี้ยคุ้มทุนปุ๊บพอทุกคนเห็นว่าคุ้มทุน ทุกคนก็จะ ร่วมลงทุนกันหลาย
อ
ๆ เจ้า
ืม
ก็คือ reseller ไม่ได้มีเจ้าเดียว
ถูก
เฉพาะหน้าร้านอันนี้คือสายหน้าร้านนะ
อืม
อันนี้คือสายหน้าสายเขาเรียกว่าสายหิ้ว
สายหิ้ว
เขาเรียกว่าสายหิ้ว
บอทมนุษย์
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
บอทมนุษย์บอทคนบอทลุงบอทป้า
ประมาณนั้น
อ่า
พวกนี้ก็จะมารวมกันฉะนั้นอ่ะยิ่งคนเยอะเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งเยอะแต่ในทางเดียวกันก็คือทุกคนก็คิดเหมือนกันหมด
อืม
อ่ะฉะนั้นเลย สรุปเลยว่าข้อเสียของหน้าร้านเลยอะอย่างแรกเลยคุม cost ยาก
ครับ
ใช่ อย่างต่อมาเลยคือจำนวนของที่ได้อะมันการันตีไม่ได้ว่ามันจะได้ของเยอะหรือของน้อย
อืม
ฉะนั้นอ่ะการขายที่มี potential อ่ะ มันต้องการันตีได้ ถ้ามันการันตีไม่ได้อ่ะมันเท่ากับคุณทำกิจการแล้วคุณไม่รู้ตัวว่าแบบอันนี้จะได้หรือไม่ได้
อืม อืมอืมอืมชัวร์หรือไม่ชัวร์เออ
ชัวร์หรือไม่ชัวร์ อะไรอย่างเงี้ย การทำกิจการที่มันไม่สามารถควบคุมได้อ่ะเออผมคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงแบบใหญ่อย่างหนึ่ง
อ่า
อันนี้คือข้อเสียของหน้าร้าน
เข้าใจเข้าใจอันนี้ข้อเสียของหน้าร้าน
ใช่
แต่เท่าที่ทราบมาคือ
ประมาณนี้
NICEFEET จะถนัด ไปในทาง way ที่สองมากกว่า
way ที่ 2 กับ way ที่ 3 มากกว่า way ที่ 2 จะเป็น way ที่ควบคุมได้มากที่สุด
ครับ
way ที่ควบคุมได้มากที่สุดก็คือ backdoor
เอาแล้ว backdoor นะครับประตูหลัง
ต้องเล่าให้ฟังไหมว่ากระบวนการเป็นยังไงบ้าง
เล่าหน่อยเล่าหน่อย กระบวนการแบบเอาให้เป็นแบบ
อันนี้เป็นเชิงลึกเลยนะครับ
เป็น เชิงลึกแบบ
ถ้าเกิดใครไม่เคยได้ยินฟังไว้แต่ถ้าเกิดว่า
ฟังไว้
มันไม่ถูกต้องยังไงอะครับ
อ่า
ลอง feedback กลับมาได้ เพราะว่าอันนี้ผมขอแจ้งก่อนเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของต่างประเทศ
ได้ได้ อ่าฮะ
มายาวนานมากแล้ว
โอเค
คือไทยเราเพิ่งมาบูม sneaker กันปี 2015
อ่าฮะ
แต่ backdoor มีมาก่อนหน้านั้น แล้วมันกลายเป็นเรื่องธรรมดา ไปสักพักแล้วอ่ะ
อืม
ก่อนหน้านั้นสักพักแล้วอ่ะในเรื่อง backdoor ซึ่งที่ไทยยังไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่ต่างประเทศคือชินแล้ว
อืม อือฮึ
เป็นเรื่องปกติแล้ว คือ process มันจะเป็นอย่างนี้
โอเคเอาแบบคร่าวๆก็พอพี่ไม่ต้องละเอียดแบบ
โอเค
มีคนเดินเปิดประตูมา ของถอยหลังเอารถเข้าอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบ
อ่ะ คืออย่างนี้
เขา
ต่างประเทศอะ
ทำกันยังไงเออคร่าวๆคร่าว
ต่างประเทศ culture เขาอะจะเป็นเกี่ยวกับพวกร้าน
ๆอืม
รองเท้าพวกอะไรพวกเนี้ยอยู่แล้ว
อืม
อ่ะฉะนั้นอะรองเท้าที่มันขายได้ระดับหนึ่ง เอาง่ายๆคือบ้านเขาใส่รองเท้าแตะน้อยกว่ารองเท้าผ้าใบ
อืม รองเท้าผ้าใบอ่า
เออเป็นปกติ ฉะนั้นอ่ะยอดขายของรองเท้าผ้าใบทุกอย่างมันก็จะเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นอ่ะทำให้ยอดขายเขาอะเยอะ
อ่า
ค่าครองชีพเขาสูงทำให้รองเท้า3-4 พันเป็นเรื่องกระจอกมาก
อ่า
อ่ะมียอดขายเยอะ พอยอดขายเยอะ ร้านที่ยอดขายเยอะก็จะเป็นร้านที่มีค่อนข้าง power ในการคุยเรื่อง tier
อืมอืมเทีย
ถูกไหม
ร้านเทียร้าน
มี tier ร้าน ฉะนั้นพอ tier ร้านสูง ของก็ยิ่งเข้าเยอะ
ของดีๆก็จะเข้ามาในร้านเยอะ
ของยิ่งจำนวนเยอะด้วย
อืม
แล้วก็ของดีๆ ของที่เป็นเขาเรียกว่า collab ดังๆเงี้ย
collab limited อืม
เข้าเยอะด้วย ฉะนั้นอ่ะให้ช่วงเนี้ยที่มันมีของเข้าเยอะๆเนี่ยให้เขาอ่ะได้ของก่อนทุกที่บนโลก
ครับ
พอของอยู่ทุกที่บนโลกเนี่ยเขาก็มีดีลกัน
อืม
มีดีลกันตรงที่ว่าเวลา เพื่อเคยเห็นอยู่แล้ว Super Sport Sport World หรือว่าร้านไหนก็ได้ที่เป็น
อืม
distributor
อืม
ต้องมีการเซลล์ของตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่ามันจะมีของแก๊งหนึ่งก้อนหนึ่งสูงสูงที่สามารถขายยังไงก็หมดกับอีกก้อนหนึ่งที่ต้องใช้รอเวลาขาย
ครับ
ฉะนั้น backdoor มันเริ่มจากการที่ การคุยกันระหว่างเพื่อน
เพื่อนกันก่อนนะ
สมมุติเราเป็นเพื่อนกันพี่เป็นเจ้าของร้านพี่เป็นเจ้าของร้าน
อืม
เอ้ยเคอร์ อยากได้ตัวนี้เปล่า
นะ
สมมติเป็นอะไรดีตอนนั้นเอาเป็น Ultraboost
เอาตาบูท
เป็น Ultraboost Hyperbeat แล้วกันนะ
อ่าอ่า
มีอยู่20คู่ ป้ายมันเท่าไหร่นะสมมุติป้าย 6,000 ป้าย 6,000 เอา Ultraboost ไปไหม
เอา20คู่
20คู่ตอนนี้ราคาตลาดเท่าไหร่
อ่า
20,000แต่กูเป็น retailer นะ
อ่า
เอาไป10,000เอาไหม10,000 เอาไหมให้10 คู่
อ่าก็ดีดิ ก็ดีดิ
มึงไปขาย 20,000เอาไหม
อ่า
แต่ซูเปอร์สตาร์กูเหลืออีกประมาณ200คู่เลยว่ะ แบ่งไปสัก100คู่ไหมเดี๋ยวราคาซูเปอร์สตาร์เท่าไหร่นะ
อ่า
3,500ให้ไป 3,000
อ๋อแลกมีการแบบ ได้หนึ่งแล้วก็ต้องแลกกันอ๋อ
เอาซูเปอร์สตาร์ไป 100คู่คู่ละ 3,000 ต่ำกว่าป้ายแต่ได้
ตามกับป้าย
Hyperbeat คู่ละ10,000 10 คู่
ไปขายต่อได้
ขายต่อได้แล้วก็ไปขายมันขายได้ 20,000 นี่
อืม
อันเนี้ยคือดีลหนึ่ง
เออว่าดีลหนึ่งเฮ้ย
ดีลหนึ่งเสร็จทีนี้พอเนี้ยสมมติดีลเราดีลหนึ่งครั้ง
ครับ
เราดีลหนึ่งครั้งปุ๊บทีนี้ก็จะเป็นพอของมันเริ่มมา
อ่า
คนมันเริ่มขายได้มันก็ต้องมาอีกฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีขาประจำที่ backdoor ว่า
ขาประจ
ว่าสมมุติ NMD ตอนนั้นช่วงนั้น NMD ตัวนี้ออกเนี่ยขายไม่ได้ขายไม่ได้เลยมึงเอาไปต่ำกว่าป้ายเอาไปให้หมดเลย 200 คู่300คู่
ำเอาไปให้หมดเลย ครับ อ๋อต่ำกว่าป้าย
แต่ถ้าเกิดว่าตัวแพงปุ๊บแต่ถ้าเกิดว่ากูซื้อตัวนี้แล้วอ่ะต้องสัญญากูนะว่าตัวแพงอ่ะต้องให้
อ๋อมันเป็นการแบบเหมือนสร้าง relationship ที่ดี
เสร็จ
อ๋อ
ทีนี้อันนี้คือการดีลระหว่างพ่อค้ากับ retailer
พ่อค้า ครับ
อันนี้หนึ่งต่อมา พักหลังพอ ทางต้นสังกัดที่ให้ของมาจาก retailer
เออ
เริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มมีการตรวจสอบว่าเอ้ยขายหน้าร้านจริงเปล่า
เออ
ขายทั้งหมดกี่คู่
เออ
ง่ายนิดเดียว แบ่งกันดิ
เอ้า
คุณอยู่ภูมิภาคไหน คุณอยู่เยอรมันใช่ไหม
อ่าอ่า
เยอรมันอยู่ใน EU ใช่ไหมเอา HEU มาคุยจะเอาเท่าไหร่
เฮ้ยอย่าบอกนะคือข้างบนก็เหมือนมาจอยผลประโยชน์ตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับก็แชร์กันไปว่าสมมติคู่นี้15,000แต่ป้ายมัน5,000แต่15,000งั้นมึงเอาไป3,000
แล้วกูเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ก็แบ่งกันก็แบ่งกันมีใครอีกมีใครมีอำนาจอยากคุยอีกแบ่งกัน แล้วทำเรื่องดีๆสามมา300คู่ขายหน้าร้าน100คู่ backdoor 200 คู่100คู่ต้องยังไงก็ต้องขายหน้าร้านเพราะว่าคุณได้สิทธิ์ขาย
มาคู่แน่นอน ต้องขายหน้าร้าน ครับ
ขายเท่าไหร่ไม่รู้ใช่
ต้องมีหน้าร้าน
อย่าให้น่าเกลียดเกิน
เฮ้ย
ฉะนั้นอ่ะ
ลึกจัด
มันเป็น
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย
มันเป็นเกี่ยวกับอะไรอะพอทราบเนาะมันเป็นเราทอดไปอะ
อืม ทอดไปข้างบน
ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้คนมีอำนาจนั้นนะคือใครตำแหน่งอะไร แต่คือที่เล่ามามันเป็นแบบนี้
เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องจริงใช่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นปกติ ถามว่าจะ anti แค่ไหนในเรื่องผลประโยชน์ มันเยอะ
อืม
ให้รองเท้าพันคู่2,000คู่ราคา
ผลประโยชน์
เขาเรียกอะไรมูลค่าเป็นหลายล้าน
อืม
เออ ได้ทำทีสองทีก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วเนาะ
แล้วมันไม่ถือว่ามันเขาเรียกอะไรถามว่ามันเดือดร้อนใครไหมมันอาจจะเดือดร้อนคน consumer ที่เป็นปลายทางสุดท้าย
ใช่สุดท้าย user สุดท้าย
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติอะมันย้อนกลับไปอะ ผมแจ้งแบบนี้เรื่องนี้ไม่มีอาจจะไม่มีใครคิดแล้วก็อาจจะไม่มีใครแบบเคยทราบ
อืม
ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆตลอดมา ถ้ารอบไหนไม่มี backdoor
อันนี้นี่คือผลกระทบต่อตลาดละ
ใช่
ที่กำลังจะเข้าหัวข้อนี้
ถ้ารอบไหนมี backdoor ราคาจะสูง
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ยกตัวอย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งถ้าเกิดใครจำได้ก่อนหน้านี้ Zebra
สี
Zebra คือเขาจะออกมาที่ร้านตลอด ส่วนใหญ่อ่ะ ร้านที่ backdoor ได้คือร้านที่ไม่ใช่ Adidas ไม่ใช่ไนกี้
โอเค
แต่เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายของเขาอีกทีหนึ่งที่จะ
ครับ ครับ
backdoor ซะส่วนใหญ่
ครับ
ซึ่งตอนนั้นอะ Zebra รอบนั้นอะออกแค่ Adidas Original ที่เดียวเท่านั้น
อืม
ซึ่งทุกคนการันตีว่า Adidas Original ไม่มี backdoor อย่าง แน่นอน
no backdoor
ใช่ ไม่มี backdoor ตอนนั้นราคา Yeezy อ่ะออกทั่วไปก็จะอยู่ 20,000 30,000 20,000 30,000 รอบนั้นมี
อ่า
backdoor
เรียบร้อย
50,000 70,000 80,000 เพราะว่าอะไร
50,000 จำได้
เพราะว่ามันต้องใช้อย่างที่ย้อนกลับไปที่ข้อเสียของหน้าร้าน
ต้องลงทุนสูงคอร์สสูงคุมไม่ได้
ต้องลงทุนใช่ ใช่คุมไม่ได้ ใครที่ cost สูงอะไรสูง แล้วของจำนวนน้อยทุกคนอยากได้ตอนนั้น Yeezy ดังมาก
ใช่
ทุกคนก็เพ่งเล็งที่จะซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ซื้อ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ราคาก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจาก40,000 50,000 70,000 80,000 แสนหนึ่ง
ใช่ ใช่
เป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นเลย
อ่ะแล้ว
ผมเข้าใจแล้ว
ทำไม backdoor มี backdoor ถึงราคาถูก เพราะว่าอะไร เพราะเราดีลกันจบเราคำนวณ อย่างพี่ซื้ออ่ะเคอร์ซื้อพี่พี่เป็นเจ้าของร้าน
อืม
เคอร์รู้แล้วว่าทุนเท่าไหร่
ใช่
มีของเท่าไหร่
มีของเท่าไหร่
ไซส์เท่าไหร่เราสัญญากันแล้ว
ใช่
เออcost เคอร์นิ่ง
นิ่ง
ฉะนั้นอ่ะ เราจะปล่อยใน standard
ได้
เราจะปล่อยใน standard ได้ หลังจากนั้นราคาตลาดจะขึ้นหรือลง เราคุยกันไปแล้ว
แล้วแต่
เราสัญญากันไปแล้ว ทุกอย่างจบ
อื
นี่คือข้อดีใช่
ม ของ back การมี backdoor นี่คือผลก็คือผลกระทบต่อตลาด
ใช่การมี backdoor ใช่
ถ้า drop ไหนไม่มี backdoor ราคารองเท้าจะสูง
ใช่รองเท้าจะสูง
drop ไหนที่มีการใช้ backdoor หรือว่ามีรวมทั้ง bot ด้วยไหม
bot จะเป็นคนละอย่างกัน
โอเคเอาแค่ backdoor ก็คือถ้ามี
โอเค
backdoor ก็ของมันจะราคาน่ารักขึ้น
ใช่ ของจะราคาค่อนข้างนิ่งขึ้น
เพราะว่าเราเห็นทั้ง cost ทั้ง profit กันคำนวณกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่คำนวณกันเรียบร้อยแล้วทีนี้ cost มันก็จะนิ่งตามราคาตลาด
อ๋อ
ฉะนั้นอ่ะ ก็ที่มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเคยบอกเคยว่าราคาตลาดจะมี 3 ช่วง
อืม
ราคาก่อนออกราคาตอนออกและราคาหลังออก
ก่อนออก หลังออก
ราคาหลังออกคือ par ที่แท้จริง
อืม
ราคาก่อนออกก็เนี่ยแหละก็มันก็คือ par ของช่วงที่ backdoor กัน
ครับ
ว่าคุยกันราคาเท่าไหร่ทุกที่แล้วทุกที่ทั่วโลกราคาจะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันหมด
หมื่น 20,000
ฉะนั้นราคามันจะเลยนิ่งมาทั่วโลกเลย
อ่า
อันนี้คือราคาก่อนออกแต่ราคา par หลังออกเนี่ยราคาจะไม่นิ่งทั่วโลก
อืม
จะแล้วแต่ภูมิภาคว่าตัวนี้ฮิตตัวนี้ไม่ฮิตโน่นนี่นะอันนี้คือราคา
ตัวนี้เล่นตัวนี้ไม่เล่นอ่า
par ที่แท้จริง
อืม
ราคาตอนออกก็คือจะเป็นช่วงแค่1-2วันแรกที่เป็น release
ครับ
ราคาก็จะ
จุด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 
กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมามากๆ
อืม จบเรื่อง backdoor ไป
จบเรื่อง backdoor ไป
พอสังเขปพอสังเขป
พอสังเขป
พอสังเขป
พอเข้าใจระดับหนึ่ง
พอเข้าใจระดับหนึ่งนะฮะแล้วเราต่อมาด้วยเรื่องของ bot ดีกว่า
bot
bot นี่พี่เอิร์ธเคยมีประสบการณ์ไหมครับ
ใช่ เคยมีประสบการณ์ไหม ประสบการณ์ใช้เหรอหรือว่าไง
ใช้ แบบใช้ลองใช้ดู
ก็มีเคยเห็นบ้างแต่ก็คือไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ
อ๋อเคยแต่ไม่ได้ อย่างทรัพยากรนี่ทั้งเงินด้วยทั้งฮาร์ดคอมด้วย
เงินครับใช้เงินเอาจริงๆถ้าเกิดจะทำ bot ครั้งหนึ่งคือใช้เงินเยอะมาก
ผมอยากรู้ว่า ใช้ bot กับ backdoor เงินอันไหนอันไหนอันไหนมัน
แล้วแต่ดีลถ้าเกิดว่า bot เนี่ยมันจะเซตเป็นก้อนคอร์สเป็นก้อนหนึ่ง
โอเค
แล้วลงไปว่าจะได้อะไรเท่าไหร่
อืม
แต่ backdoor เนี่ยคือเราคุยกันว่า10คู่20คู่30คู่100คู่
อ่าโอเคมันจะ
200คู่ 300คู่ มันคือ fix เลยมันคือ
ชัวร์กว่าพลิกเลย
fix เลยแต่
ครับ
bot ก็คือคล้ายๆหน้าร้าน
อืมอืมอืม
คล้ายๆหน้าร้านเอาคนไปเยอะกว่าแต่ bot ก็จะเป็น ID ถูกไหม
ถูก
เราก็ต้องหา ID ให้ได้เยอะที่สุด
หา ID
หา ID
หาอะไรนะ
หา
มีต้องมีเซิร์ฟเวอร์ด้วย
ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ต้องมีบัตร
ต้องมีอะไรไม่รู้โอ้โห
อะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยก็คือเอาง่ายลงทุนคล้ายๆหน้าร้านแต่กลายเป็นจากคนเนี่ยกลายเป็น ID แทน
ID โอเค
กลายเป็น ID แทนพอเป็น ID ปุ๊บทีเนี้ยเราก็ต้องมีคนคุม ID ทั้งหมด
อืม
ก็คือ bot นั่นเอง
ใช่
ก็คือโปรแกรม bot
ที่เราเห็นกันมันจะไปยุกยิกยุกยิกมันจะหมุนหมุนหมุนอะไรเงี้ยเออ
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นก็คือเหมือนกันแต่ถามว่า bot ข้อเสียมันก็คือนั่นแหละมันก็เหมือนหน้าร้านคุมไม่ได้
อืมอืมอืม
คุมไม่ได้เหมือนกันแต่ถามว่าถ้ามันเขาเรียกอะไร มันใช้ดวงระดับหนึ่งอ่ะก็เหมือนต่อให้เป็น raffle หรือว่าต่อให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรแย่งกันกดซื้ออะแย่งกันกดอ่ะ first come first serve อะไรพวกเนี้ยมันมีค่าแทบจะเท่ากันเลย
แย่งกด first come first serve อ่า
เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้แย่งทุกคนซื้อที่แบบคนทุกคนใช้มือกด
อืมอืมอืม
มันแค่ทำอะไรทุกอย่างไวกว่า
ใช่ใช่
มันแค่เข้าไปข้างในไวกว่ามันแค่เข้าไปจ่ายตังค์ไวกว่า
อ่า
แค่นั้นแต่ถามว่าโอกาสเท่ากันไหมโอกาสเท่ากันฉะนั้นอ่ะมันไม่ได้ต่างอะไรกับหน้าร้านเลยแต่แค่มันอยู่ในออนไลน์
มันก็มีเคสที่แบบว่าลงทุน bot ไปเยอะมากในรอบนี้แต่อาจจะไม่ได้เลยก็มีเพราะว่ามีอะไรผิดพลาดอาจจะไม่คุ้ม
ใช่ ใช่หรืออาจจะได้ไม่คุ้มอาจจะลงทุนไป200,000 บาทในบอทครั้งนี้แต่ได้รองเท้ามากำไรแค่50,000
อืม
บาท
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกอย่างที่เสี่ยงคล้ายๆกับหน้าร้านไม่ค่อยต่างกันมาก
ไม่ค่อยต่างโอเค
ใช่แต่แค่อยู่ในออนไลน์แต่ทีเนี้ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าเวลามันได้ของทีหนึ่ง แล้วมันค่อนข้างแบบทุกอย่าง success อะ ทุกอย่าง success มันจะได้เยอะมาก
อืม
ใช่ทุกคนก็จะหวังจุดนี้กันหมดซึ่งจุดเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
ที่มันได้เนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
โอเค
ในแต่ละครั้งแต่ทุกคนยินดีเสี่ยง มันก็จะเหมือนคล้ายๆหน้าร้านฉะนั้นนะข้อเสียของบอทก็คือเหมือนหน้าร้านเลยคุม cost ยาก
อืมอืม
ใช่
เข้าใจแล้วครับ
มันคุม cost ยาก
ก็คือก็มีความเสี่ยงแหละแต่ถ้าเป็น
ใช่
backdoor คือเราคุยกันตกลงตั้งแต่กันแล้วตั้งแต่ต้นทางแล้วฉันจะเอากี่ร้อยคู่ราคาเท่าไหร่
ใช่ ใช่
แล้ว backdoor มีเสี่ยงไหม
backdoor เสี่ยงมีเสี่ยง
มีไหมไหนยกตัวอย่างหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
มีเสี่ยงยกตัวอย่างก็คือถ้าเกิดสิ่งที่ผมพูดไปกับเคอร์เนี่ยคือการที่ใช้คำพูดอย่างเดียว
อืม อ๋อเออเออ
มันคือสัจจะของพ่อค้าสองคน
อืมอืม
ที่คุยกันถ้าเกิดคนไหนมันผิดคำพูดคนหนึ่งอ่ะ มันเสียหายแล้วมันเสียหายทั้งหมด
อ๋อมันจะเป็นทอดๆไปหมดเลย
มันจะเป็นทอดๆไปหมดเลยอะถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นนะอันนี้แจ้งเลยพ่อค้าในกลุ่ม
อ่ะ
ที่แบบว่าออนไลน์อย่างเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดมันจะมีบางช่วงที่แบบอยู่ดีก็มีหัวมาคนหนึ่งอะ
อืม
แล้วทุกคนก็ไปเอาราคาจากคนเนี้ย
อืม
แล้วก็เปิดราคาเหมือนกันหมดเลย
อืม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 
แล้วพอไอ้ตัวเนี้ย
อ่ะตัวเนี้ย
พังเจ๊งอาจจะดิวจากต้นทางไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรสักอย่างปุ๊บพังหมดทั้งแถบ
อ่า อืม ทั้งแบบทั้ง circle นี่เลยทั้ง
พังใช่พังหมดทั้ง
แล้วลูกค้าของแต่ละคนก็ไป
และเป็นบ่อย แล้วก็กระจายไปอีกแพร่ไปเรื่อยๆชนะ
แพร่ไปเป็นแบบว่า สไปเดอร์แมนเลยเป็นแบบ
ใช่
ใหญ่แมงมุมเลย
ใช่แต่ก็เลยบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องไม่คือ backdoor มันพูดเหมือนง่ายแต่มันก็ทำยากเหมือนกัน มันคือสัจจะมันคือ connection มันคือ
อ๋อใช่
ทุกอย่างที่เหมือนกับแบบเราไว้ใจเขาเขาไว้ใจเรา
อืม ใจเรา
ถ้าเกิดไม่ไว้ใจกันเลยมันทำงานกันยากเพราะว่า
อ๋อ
มันต้องเป็นการการันตีก่อน release ซึ่งเราจ่ายเงินก่อนเป็นเดือน กว่าจะของจะมาอีกเดือนหนึ่งสองเดือน
ก็เดือน คือคำพูดเนาะมันคือคำพูดมันคือการตกลงกัน
ใช่ ใช่มันคือการตกลงกันมันซึ่งมันไม่มีสัญญาอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
มันไม่มีการฟ้องร้องไม่มีอะไรเลยมันโกงกันแบบง่ายมากๆเออ
อืม เข้าใจแล้วฮะนี่ก็
ประมาณนี้
นี่ประมาณนี้นะ สามช่องทางในการหาของ
อืม ใช่
มีหน้าร้านช่องทางธรรมชาตินี่แหละ
เออ
แล้วก็มีหลังร้าน backdoor
ครับผม
แล้วก็มีเข้าสู่โลกของคอมพิวเตอร์ละ bot
ใช่บอท
อ่าโหก็ฟังดูมันก็
ใช่
ยากไปหมดเลยนะ
อืม
ยากไปทุกอย่างเลย
คนที่ฟังอยู่แล้วไม่โอเคอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าคุณจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากให้เข้าใจว่าคือ ถ้ามันไม่มีคนซื้ออ่ะ
อืม
มันจะไม่มีคนขาย
อ่าอันนี้
แล้วมันก็จะพังต่อเนื่อง
อ่าฮะ
จนถึงหัวคนที่ผลิตและคนที่ออกแบบทั้งหมด
อืม
มันไม่มีวันสำเร็จขึ้นได้ถ้ามันไม่มีคนซื้อ
อืม
เชื่อผมเถอะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่มันต้องยอมรับ
ใช่ใช่
ผม
ถูกต้อง
ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่มันต้องยอมรับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่จอยกับเกมคุณก็แค่ไม่ต้องเล่นเกม
อ่า เฮ้ยอันนี้มันคำนี้ดีมากต่างประเทศจะมีคำนี้เลยว่า
แค่นั้นเอง
don't hate the player hate the game คืออย่าไปโทษผู้เล่นให้โทษเกมนี้มันถูกสร้างมาแบบนี้
อืม อืม ใช่
เอ้ย
ซึ่งเกมเนี้ยมันเป็นเกมทั่วไป
เออ
ทำไม reseller มันก็เหมือนพ่อค้าคนกลาง
อืม
ทำไมไม่โทษพ่อค้าตามตลาดบางที่รับไข่ไก่จากฟาร์มแล้วมาขายตามตลาด
อืม
มันคือ reseller เหมือนกันเอ้ยมันคือ
มันคือ
reseller เหมือนกัน
Reseller เหมือนกัน
มันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะเออแค่เหมือนแบบขายหมูเงี้ยก็ไปเลือกหมูมาแล้วก็มาชำแหละ
ใช่ อืม อืม ใช่แล้วก็ขายอืม
แล้วก็แยกขายแปรรูปอะไรเงี้ยเหมือนกันผมก็เป็นพ่อค้าที่เอาของมาแล้วมาการันตีราคา
อืม
มาการันตีสินค้ามาการันตีคุณภาพ
อืม อืม
แล้วเอามาขายต่อ
นี่
เหมือนกันไม่มีผิดเลย
เหมือนกัน นะครับโอ้โห
มันคือการ resell มันคือการ resell เหมือนกันทั้งหมดเลยจริงๆเออ
ใช่ โอเค
แต่ทำไมคุณยอมรับเรื่องนั้นอ่ะ
อ่า
เออทำไมไม่ยอมรับเรื่องนี้
เอาแล้วเอาแล้วโอเคครับผมวันนี้
เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน
สุดยอดก็คือเป็นข้อมูลใหม่ที่เคอก็ได้รับไปเชื่อว่าผู้ชมทุกคนก็ได้รับอะไรใหม่ๆไปในวันนี้ ขอบคุณพี่เอิร์ธมากเดี๋ยวผมขอ
ยินดีมาก
ไปเดินรอบๆร้านดูของต่อนะ
ๆได้เอาซะหน่อยไหมนี่มาถึงลานกิจกรรม NICEFEET เลยนะ
อันนี้คืออะไร
ลานกิจกรรม
ร้านกิจกรรมอันนี้กิจกรรมหมดไปแล้วนะฮะนี่อ่ะ
กิจกรรมหมดแล้ว
พี่เอิร์ธครับรับถ้วย World Champ นะครับ
หัวแจมครับผม
นะครับโอเค เย้ โอเคเดี๋ยวผมไปเดินดูสินค้ารอบๆร้านอัปเดตให้ทุกคนดูเดี๋ยวครับวันนี้ขอบคุณพี่เอิร์ธมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครที่สนใจนะครับสินค้าในร้าน NICEFEET นะครับยังไงไปติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะครับรวมไปถึง Shopee Lazada นะครับเว็บไซต์ก็มีนะครับ nicefeetth.com นะครับไปเลือกชมเลือกช็อปได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับและคลิปนี้นะครับจริงๆยังไม่จบนะครับยังมีต่อ part ที่2นะผมจะพาทุกคนนะครับไปดูรองเท้า sneaker ขายดีประจำเดือนประจำตอนนี้เลยนะครับที่ผมไปมาที่ร้าน NICEFEET นะครับว่าจะมีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างยังไงก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part ต่อไปคลิปต่อไปครับไปแล้วครับ Peace.